ตามสถิติเด็กไทยอายุ สาม ปี มีปัญหาฟันผุอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยความรุนแรงอยู่ที่ สาม ซี่ต่อคน และเมื่ออายุมากขึ้นอัตราฟันผุจะสูงขึ้นไปอีกจนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก ขวบ และยังคงเพิ่มสูงขึ้นอีกในฟันแท้ของเด็กโต เราจึงได้ร่วมมือกับทันตแพทย์เฉพาะทางเด็กในการวิจัยพัฒนายาสีฟันสำหรับเด็กที่มีฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย ppm ซึ่งเป็นระดับที่ทันตแพทย์แนะนำเพื่อที่จะป้องกันฟันผุและยังสามารถฟื้นฟูฟันผุระยะเริ่มต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญเพื่อให้มีความปลอดภัยกับเด็กมากยิ่งขึ้น เราได้ตัดสารกันเสียกลุ่มพาราเบนออกทั้งหมดทำให้ยาสีฟันสามารถแปรงแห้งได้ ทุกหลอดของยาสีฟัน HOHOEMU เราผลิตในโรงงานที่ผ่านกระบวนการรับรองคุณภาพมาตรฐาน จี เอ็ม พี และผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยา หรือ อย เราได้มีการตรวจสอบปริมาณฟลูออไรด์และจุลชีพ ทุกรหัสทุกล็อตก่อนออกจากโรงงาน เพราะยาสีฟันเด็กต้องปลอดภัยที่สุด ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย ppm ช่วยลดความเสี่ยงฟันผุใหม่ได้ดีขึ้นถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และช่วยฟื้นฟูฟันผุระยะเริ่มต้นได้ดีอีกด้วย HOHOEMU ยาสีฟันสูตร Ultimate ฟลูออไรด์มีฟลูออไรด์สูงถึง สาม เท่า หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ppm จึงเป็นยาสีฟันที่คุณหมอแนะนำให้เด็กๆใช้ เพื่อสุขภาพปากและฟัน เพราะเราเชื่อว่ารอยยิ้มของลูกทำให้คุณมีความสุข